สวัสดีครับผมอยู่กับผมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เอ็ม เอส ซี หมากเซียง channel นะครับผมวันนี้ เดินงานมาเมื่อยๆนะครับอาบน้ำแล้วก็หาหยังแซ่บๆกินคือเก่าละพี่น้องวันนี้ไปได้ เสือร้องไห้นะครับเนื้อเสือร้องไห้มาผมให้เบิ่งเสือร้องไห้เห็นมันมันบ่พี่น้อง เสือร้องไห้ เสือร้องไห้ครับผมมันสิพามากินแซ่บๆพี่น้องกับข้าวแลง เฮามื้อนี้ เสียอย่างเดียวนะครับผมลืมซื้อข้าวเหนียวนะครับบ่เป็นหยัง เฮากินแต่เนื้อก็ได้นะครับเฮาเป็น สายจวดอยู่แล้วนะครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวผมหั่นให้เบิ่งพี่น้อง พี่เดี๋ยวเอาเบิ่งใกล้ๆ พี่เนื้อติดมันมัน อือคักบ่พี่น้องคักบ่คักบ่ อืมเดี๋ยวผม พาจัดการพี่น้องหั่น เฮ็ดแบบน้ำตกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เขาจะย่างแล้ว วังหั่นนี่เด้อพี่น้อง แบบน้ำตกเลยเดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับผม หั่นสักหน่อยก่อน เฮ็ดแบบน้ำตกพี่น้องเฮ็ดแบบน้ำตก ใส่กับเพียแจ่วเพียขมๆจักบาท อันนี้เอาไว้ก่อน นี่เดี๋ยวผมให้เบิ่งแจ่วเพีย นี่แจ่วเพียพี่น้อง ขมอำลำใส่บีหลายๆ ใส่เพีย ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ หั่น ตอนพอดีค่ำพี่น้อง หลังจากเลิกงานมาเมื่อยๆเนาะหาหยังกินบัด บ่มีแห้วฮ้อนท้องบาบๆบ่ บ่มีเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่มี สิกินดิบเลยโซ่เลยก็บ่กล้านะครับผม เพราะว่า ก็ยังฮู้ๆกันนะครับว่าเขากลับมาแล้วนะครับผม เขาจะกลับมาช่วงเทศกาลนะครับผม เฮ็ดให้วุ่นวายยุ่งยาก สู้กันต่อไปพี่น้อง กักต่อกักโตอย่างกักโตไผสิมาเลี้ยง คนเฮาต้องออกไปเฮ็ดงานสู้ชีวิต ให้มาอยู่แต่บ้าน กินหยัง บ่แม่นไก่เด้อสิพอได้กิน ข้าวเทื่อละกำมืออยู่ได้เบิดมื้อเบิดเว็น เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ สู้ต่อไปพี่น้องสู้ต่อไป โอ้ยหันยาก เอาพี่น้องวันนี้ ถึงเวลาแล้ว <coughs> ขออภัยครับผมตัวไปคำยังไงพี่น้อง อืม จำมาเลย คุยเอา อืม มาบ้าบ้า มาแข่งเรื่องมาแข่ง อืมฟักแกงมาได้ยัง นี่ผัก หอมเปรย์ ต้นหอม พันไทยรส กุยจอยจักหน่อยพี่น้อง ใส่สูตรนอนอะไรพี่น้อง อิ่มเลยย่อยสินอนได้บัด นึงหาสู่งานต่อ ไปไปมาเร็วมาเร็วพี่ เนี่ยจับ แซ่บแซ่บพี่น้อง ผักแห้ง ผักอีกแล้ว ผักทุกมื้อ มีมื้อใดบ่คัก จวด อืม หอมบัว อะไร อืม แก่ข้าว ผักซีครับผมผักซี รับกิน อืม เรียบร้อย มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันครับผม ตุยเข้าไปพี่น้อง อืม สุดยอด บักแข้ง บักแข้งดิบเด้อพี่น้อง น้องไทยเลย หลักคมไม่แห้งใส่บักนี่ มาถึงแล้ว สูต้องคำมาคมแบบ คุยไม่นั่งถ้วย ย่างแบบน้ำตกพี่น้อง แซ่บ อืม ชีลาว กินผักชีลาวสิเป็นออมพอดีพี่น้อง เป็นออมเลย เห็นผักชีนี่ขึ้นหอดลาบกับปูเนาะพี่น้องเนาะ กินกับผักกันนี่สุดยอด ชีลาว ลาบกับปู เอามาตำ แซ่บ คุยกับคนเดียวหอนห้องว่า พักแต่ตอนมัน ลาบกับปู เสือร้องไห้คักๆเลยพี่น้อง สุดยอด Very good แซ่บมากแซ่บมาก เยี่ยมสุดยอด very good กับข้าวเย็นแล้ววันนี้ สำหรับใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับก็ เดินทางระมัดระวังนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้รถมันหลายนะพี่น้อง รถหลายแห้ง ระมัดระวังซอยกันพี่น้อง อย่าประมาทนะครับผมคำว่าประมาท สร้างความชิบหายมาหนักต่อหนักเลยนะพี่น้องอย่าพากันประมาทเด้อ ง่วงก็จอดนอน อย่าไปฝืนมัน ดีแล้ว พักกันเนี่ย สำหรับคนที่กำลังเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม กลับมาเยี่ยมมายามพ่อแม่เฮา เพิ่นก็ถ่ายอยู่เฮือนนะ ชื่อรามผมไม่คนยอง ลืม มันหยัง ตุ้ยไปไม่ต้อง ตุ้ยเข้าไปเลย อืม ใจบักแข้งมัน เหนียวเบ้อเบ้อ เบื่อเบิ้งเลยมีหนอนบ่มีหนอน มันอาจจะมันๆคือกันนะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นใส่ผักไปหลายๆนี่ก็แซ่บ กับข้าวบ้านเฮา อืมเอาแบบน้ำตกเลยพี่น้องเห็นปะ กลางๆแดงๆอยู่ คุยเจียวครับ อืม มันจะอาบน้ำแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วนั่งซ้อมแห้งจังแรงกับสินอนเนี่ย สู่งานต่อมื้ออื่น พักบ่ได้ ถ้าพักเทื่อเดียวมึงตาย พักเดียวยังกิน ส่วนไผที่กำลังที่ในช่อง YouTube นะครับก็สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจทุกคนนะครับผม ความขยัน กับใจเท่านั้นนะพี่น้อง ใจที่สู้บ่ มันบ่เกินความสามารถเฮาดอก เฮาคือว่าเฮามีความสามารถตัวใดเฮาก็ เอาออกมาใส่ เอาออกมาเฮ็ด นอนบ่นี่ อืม มันกินไปหลายโตแล้วบ่ ยามันมันเกิดรุ่นเฮาดอก เนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ หอมบัวพันอะไรเลย ไผกินได้นี่ดีเด้อพี่น้องอืม เห็นเขาว่า สมัยผู้เฒ่าผู้แก่เขาสิเอากระเทียมมาทา ขี้กาก เกลื่อน หอมนี่รักษาสิว ใครกินได้นี่สิวจะบ่ค่อยมี เป็นคำบอกโบราณนี่ล่ะผมก็บ่ฮู้ว่าแม่นอีหลีบ่ อืม ความสุขใส่ไว้ครับว่า อืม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 อาจจะมีสมุนนะครับสมุนมาอยู่ข้าง สมุนได้กินเนื้อ มาเฝ้าอยู่สองตัว อุ้ยตอนนี้แม่พี่น้อง เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง สีก่อน นี่เต็มปากหมด เสือแน่นๆเสือเน้นๆ คุยแจ่วคักๆคุยมันขึ้นมา อย่าไปยอมแพ้มัน จัดเลย หอมบัว เรื่อง ค่าแค่ เสียดายเสียสองหน่วย สมมุติว่านางขางพี่น้องสมมุติขางสองตัว สมมุติผู้ซื่อสัตย์ อิ่มมาเด้อพี่น้องบัดนี้พ่ออยู่ล่ะ รอดตายไปอีกมื้อนึงพี่น้อง รอดตายไปอีกวันหนึ่งขอบคุณที่ยังหายใจพรุ่งนี้เช้าเราก็สู้ใหม่นะพี่น้อง อ้าวสำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้อง มาเด้อมากินเสือร้องไห้นำกันพี่น้องถ้ามักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดเอ้ยกดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแน่เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ให้เติบโตนำเขาแน่พี่น้อง แกกดคนละครั้งนะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมแน่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ